ไฟตะไล 10 ล้านเราอนุญาตให้หมุน วงบั้งไฟได้ หมุนแล้วเห็นสมควรก็เข้าสู่บังเกอร์นะครับ หมุนแล้วครับท่าน จุดแล้ว เข้าแล้ว โอ้โห ควันโขมงโฉงเฉง
สุดยอดแล้วนะครับ 10 ล้าน ขอเสียงปรบมือให้กับศึกช่างแดงบั้งไฟตะไล 10 ล้าน ประจำปี 2568 มาดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์ไหม
เอ้า ทำไมรีบเสร็จนั่งลงอ่าน ทำไมไม่ถ่ายให้มันเป็นสี
สุดยอดสมกับ
สุดแล้ว
การรอคอยสำหรับ
ลมบ่กาง
บั้งไฟ 10 ล้าน ประจำปี 2568 ปีนี้นะครับ
บั้งไฟเบี้ยวนะ
ขาดตัวนั้นน่ะ
ใหม่เลย
ลมมันขาดออกอันนี้
บั้งไฟพังเลย
ตกหม่องเก่าบ่นี่
เก่า ป่าพุ่นล่ะ
ลมกางไหม
โอ้ย เดี๋ยวบ่เห็นด้วยน่ะ
ลมหลุดนะครับ ลมก็อย่างรวดเร็ว แต่ก็ปลอดภัย